มันเป็นธรรมชาติของสมองที่จะเป็นภาพอยู่แล้ว นะอย่าลืมว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของ ธรรมชาติเพราะฉะนั้นภาพที่เราปรากฏแล้ว image ขึ้นมาแล้วทำซ้ำบ่อยๆเนี่ย มันจะเกิดเป็นจริงนะ เพราะสมองเนี่ยมันมีหน้าที่พูคือดึง มันเป็นไบโอแมกเนตหรือแม่แม่เหล็กชีวภาพ เป็นพลาสมาที่จะดึงเอาสิ่งเหล่านั้น ให้มาเป็นจริงแต่เราควบคุมมันไม่ได้ แต่พระพุทธองค์เนี่ยฝึกให้เราควบคุมมันได้แต่ที่มันเป็นไม่ได้เพราะคุณไม่รู้คุณจะเริ่มตรงไหน ไอ้ใครที่คนที่มาแล้ว ทำไม่เห็นได้สักทีแล้วถามว่าที่ทำเนี่ยตรงไหนมั่งที่คุณไม่ได้ทำเออ คุณต้องขาดไปล่ะ แค่แวบเดียวก็เป็นแล้ว ลองดูก็ได้ ไม่มีใครหรอกอยู่ดีๆจะไปเป็นโจรถ้ามันไม่คิดจะเป็นโจร อยู่ดีๆไม่มีอะไรทำเดินเข้าไปบ้าแล้วไอ้นั่นน่ะไปกระชากอ่ะเป็นไรผมไม่รู้อยู่ดีๆผมก็กระชากสร้อยมันไม่มี มันจะต้องคิดแล้วว่าจะไปขายที่ไหนเอาไปขายให้ใครจะเอาทองไปทำไมตังค์ไม่มันต้องมีแรงกระตุ้นถูกไหมถูกเขาเรียกว่าแรงจูงใจตรงนี้ต่างหากทำไมต้องปล่อยให้เกิดแรงจูงใจเราทำของเราเองได้ เห็นไหมยังนี่แหละเมื่อเราทำประจำแล้วเนี่ย พระพุทธองค์สอนมา สองพัน กว่าปีนะ เราจะไปนิพพานน่ะ เราก็ต้องตั้งใจจะไป ไม่ใช่วันนี้จะไปนิพพานพรุ่งนี้ไม่เอาแต่พานแล้วกันนิพไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างไม่มีอะไรทำไม่ได้ที่พูดน่ะ ไม่ใช่อวดตัว ทำมาแล้วทั้งนั้น แล้วท้าชนด้วย ท้าแข่งกันก็ได้ อ่ะ อันนี้เรื่องจริงเล่าให้ฟัง หวังว่าคงไม่เสียเวลามากเรื่องจริง ดอยเวียงเนี่ยที่พระธาตุดอยเวียงที่ลำพูน ฉันไปอยู่ปริวาส ตอนนั้นกำลังหาที่ที่จะ ทำสำนัก สอนพระ ไปกับท่านยอดยิ่งอยู่ที่ กำแพงเพชร ก็ไปอยู่ปริวาสเขาบอกที่เนี่ยดีอาหารดีแต่ไม่ใช่ดนตรีเพราะนะอาหารดีปปายะดีคือมันอยู่ในป่านะอยู่ที่ดอยเวียงเข้าไปจากบ้านที่อีกตั้งห้าสิบกิโลเขาเดินธุดงค์กันไป ก็ไปอยู่ที่นั่น ฉันก็ดูดอยนั้นก็นางจามเทวีตอนที่จะสร้าง หริภุญชัยเนี่ยท่านจะเอาพระธาตุเนี่ยพูดแล้วขนลุก ไปไว้ที่นี่ก่อนจนกระทั่งพระธาตุหริภุญชัยสร้างเสร็จจึงย้ายจากตรงนั้นน่ะไปทำที่ลำพูนพอเข้าใจไหมจึงเรียกว่าดอยเวียงเป็นเก่ามากเลยขุนกาวิระเป็นคนอ่ะขุนอะไรเนี่ย ขุนอะไรจำไม่ได้ละ ก็ไปที่นั่นแล้วก็บอกท่านผมจะเอาตรงเนี้ยนะ เป็นสถานที่ฝึกพระถวายความรู้ให้พระ โอ้โหไม่ได้หรอกอาจารย์สุรพงษ์ก็ดูท่านมาจาก อเมริกาและท่านปฏิบัติมาสามสิบปี ก่อนที่จะมาบวชอ่ะ โหเก่งขนาดไหนก็พอดีท่านก็คล้องลูกประคำเหมือนกันฉันก็ คล้องไม่ได้เพราะว่าอยู่ในปริวาสเนาะเครื่องเครื่องรางของขลังพระไม่รู้เนี่ยเอาเครื่องรางไปด้วย นั่นน่ะเสื่อมหมดเลย ขอเครื่องรางเนี่ยเอาไปในปริวาสไม่ได้นะโยม พระติดคุก จริงๆคนไม่รู้นะแหมเอาเครื่องรางไปเต็มเลยต้องไปสวดยัดใหม่นะนะเพราะเวลาไม่งั้นก็ต้องเอาเข้าอภานด้วยเป็นอย่างนั้นก็ ไปถามท่านเห็นท่านห้อยลูกประคำแหมท่านเดิน สูงนะ ท่านครับ ลูกประคำวัดไหนอ๋อท่านก็บอกโอ้ยอาจารย์อาจารย์นี่ผมก็ถามบอกว่าท่านก็ถามบอกหลวงพ่อ ขออะไรได้บ้าง มองหน้าเลยฮะ ว่าไงนะบอกขออะไรได้บ้าง ไม่ขอได้ยังไงบอกของผมมาขอได้บอกจริงป่ะนั่นยังอยู่ในปริวาสนะบอกถ้าขอได้จริงไหนลองขอให้ผู้อื่นได้ไหมได้จะเอาอะไรล่ะแต่ก็แต่ก่อนวัดไม่มีอะไรเลยโยมอยู่ในป่า แกบอกว่าอยากจะได้อะไรไหม พญาพิชัยดาบหักคิดเอาแล้วกัน สูงเท่าคนจะบอกงั้นนะต้องเอาเท่าคนเลยนะรูปหล่อโลหะสำริด ลองของไงอยากจะลอง ขณะนั้นเราอยู่ในปริวาสนะโยม บอกอ้าวงั้นลอง วันที่สาม รถเทรลเลอร์มาเลยไอ้รถยาวๆนะ ลังมาเลยปรากฏเจ้าของกับคนขับนะมา ไอ้ก็ของขับนำหน้านะรถตำรวจนำหน้ามาทีแล้วก็ พระเดือดร้อนสิทีนี้ต้องมาทำที่ตั้ง แล้วเจ้าของเขาเล่าให้ฟังว่ายังไงรู้ไหม คือคนเขามาจ้างหล่อไว้เมื่อเกือบสิบปีแล้วฮะแล้วก็ไม่มาเอาหายสาบสูญไปเลยตังก็จ่ายเรียบร้อยไปเข้าฝัน เมื่อสองวันที่แล้วบอกให้เอาขึ้นไปให้ที่ดอยเวียง แกก็ไม่รู้จักอยู่ไหนรู้ไหมอ้อมน้อยคุณโยมขับจากจ้างรถจากอ้อมน้อยรถเทรลเลอร์เอาไปหาไม่เจอไปเจอไปที่เชียงใหม่เห็นป้ายปริวาสจึงมายังไม่พอแค่นั้น เอาอีกบอกเอ๊ะถ้าเอาถ้าเป็นของคนล่ะจะได้ไหมทุกวันนี้ยังตั้งอยู่ที่นั่นนะไปดูเป็นหลักฐานได้คือฉันชอบอะไรที่เป็นเรียลิตี้นะมีหลักฐานและมีพยานยืนยันไอ้ตัวคนได้เสียนี่แหละมันจะได้รู้ บอกคือน้องชายก็เป็นพันเอกนะ เอ่อน้องเขยเป็นพันเอกน้องสาวเขาอยากได้เนี่ยเป็นคุณหญิง ขอให้หน่อยสิ โอ้โหคุณโยมฟังพูดสิพันเอกเนี่ยนะ จะเป็นคุณหญิงผัวก็ต้องไอ้สามีก็ต้องเป็นนายพลแล้วต้องมีตำแหน่งด้วยนะตำแหน่งผู้บัญชาการเท่านั้นถึงสามแล้วไม่ใช่ผู้บัญชาการและภรรยาจะเป็นคุณหญิงไม่ได้นะจะต้องพิเศษเนี่ย ได้ไหม ก็ไม่ได้เกินความสามารถถ้าเชื่อในพุทธานุภาพจะลองให้ดู นั่นอยู่ในปริวาสนะคุณโยม ก็ถามให้ห้าวัน ปรากฏแต่งตั้ง เป็นผู้บัญชาการตำรวจตรวจคนเข้าเมือง สมชายสุขสมจิต แล้วเป็นมารัฐบาลเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกไม่หลุดในที่สุดต้องขอย้ายตัวเองเพราะสู้ไม่ไหว เปลี่ยนรัฐมนตรีใหม่ก็บอกปวดหัวมากขอย้ายตัวเองเลย นะขอย้ายเองเพราะฉะนั้นนี่คือที่พูดเนี่ยไม่ใช่ว่าเก่งเพราะทำมาตั้งแต่สมัยเป็นฆราวาสทำธุรกิจนี่ ไม่กลัวแข่งไม่ต้องกลัวใครแข่งเพราะแข่งกับเราเจ๊ง เพราะเราไม่ต้องทำ เราไม่จำเป็นต้องทำคนทำเขามีสิ่งที่เห็น อย่าคิดว่าสิ่งไม่เห็นไม่มีอยู่นะลมมองเห็นไหม ไม่เห็นพัดทีหนึ่งว่านพังพินาศสันตโลยิ่งกว่ารถชนเอาไม้ไปเอาไอ้ลูกตุ้มไปทุบอีกใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นอย่าคิด ไอ้สิ่งที่พูดเนี่ยอยากให้ทุกคนทำได้ และที่อยู่ที่คุณเนี่ย ทรงหรือตั้งลมเนี่ยเนี่ยที่มาตั้งตรงเนี้ยได้นานแค่ไหน ได้ทุกคนนี่แค่ขั้นต้นและพุทธานุภาพเป็นหลักใครจะเก่งกับพระพุทธเจ้า ฉันก็ไม่เชื่อนะเดี๋ยวก่อนฉันก็ไม่เชื่อนะ เคยเห็นหรือเปล่าพระเจ้า ไม่เคยเห็นฉันก็ไม่เคยเห็นพระอรหันต์ฉันก็ไม่เคยเห็นพระโมคคัลลาที่ไม่เคยเห็นใหญ่ กินน้ำกรดเข้าไป ทำไงอ่ะ พอรู้ตายแง่แง่ วันนั้นเจ้าของเข้ามาเนี่ยที่คนบริจาคน้ำกรดคือฉันสอนเอตัดกระจกอ่า silver nitrate เข้มข้นร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องมาผสมอีก สามช้อนในหนึ่งขวดโขงนะสามช้อนเนี่ยคือผสมได้หนึ่งขวดโขงที่เอามาขายแต่นี่หัวมันเลยอ่ะ ต้องหมอสั่งด้วยซื้อเองไม่ได้เขาต้องห้ามไง หยดกระจกทะลุอ่ะ ก็กินเข้าไปโดยไม่คือหาน้ำกินไม่ได้ แว่นก็ไม่ได้ใส่ก็มีแล้วว่าห่อเข้าไป คุณโยมคิดดูที่กินเข้าไปแล้วยังมายืนดูก็เล่นหมากรุกอันที่สอง พออันที่สองเราอมนะถึงรู้อ๋อกรดนี่ทุกวันนี้ร่องรอยก็ยังอยู่ใครที่ไปก็จะเห็นเป็นพยานหลักฐานไม่ใช่คุย แล้วให้ทำอีกก็ไม่เอา ก็มาอธิษฐานว่าถ้าหากว่าพระโมคคัลลามีจริงพระพุทธเจ้ามีจริงพระปัจเจกพุทธเจ้าอะไรก็รู้ที่เราอ่านน่ะเราไม่เคยเจออ่ะหน้าตาเป็นไงก็ไม่เห็นนี่พูดตรงๆที่บวชก็บวชตามที่เราเชื่อว่าคงจะมีแล้วก็ปรัชญาดีวิธีปฏิบัติจริงไม่จริง ถ้ามีจริง น้ำกรดเนี่ยมันคงไม่แรงกว่าไฟนรกหรอกเพราะมนุษย์คิดนรกนี่เขาโอ้โหดีไซน์ไม่ใช่ธรรมดาเขาจ้างงบประมาณเท่าไหร่จ้างสร้างขุมแต่ละขุมมันต้องพิเศษอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ น้ำกรดมันจะร้อนลงมาโยม อธิษฐานว่าถ้าหากว่ามีจริงพุทธานุภาพมีจริง ขอให้กรดจะหยุดและจะถวายความรู้ทั้งหมดเนี่ยให้พระ ขอถวายชีวิตเป็นพุทธบูชามันตายไปแล้วล่ะ นี่ท่านท่านเห็นเนี่ยคนตายแล้วเนี่ยที่ถ่ายมันติดด้วยไม่รู้เนี่ยเพราะนั้นอาจติดมั่งไม่ติดมั่งอย่าโทษกันนะ เพราะว่าโดยสภาพคุณไม่มีสิทธิ์ล้างท้องคุณก็ตายสถานเดียวกรดกับน้ำขยายตัวคุณไม่มีสิทธิ์ทุกวันนี้ไปดูได้เลยครับไอ้เซรามิกนะ จีวรนี่ ทะลุไปเลยนะโยมไหม้ทะลุไปเลย แต่แปลกไหมว่า มันเย็นจากข้างบนเนี่ยร้อนข้างล่างเย็นขึ้นมามาชนกันอยู่ตรงตรงตรงที่เราตั้งตั้งลมอ่ะจ้ะถึงบอกตั้งตั้งลมเนี่ยสำคัญและรู้อย่างเดียวว่าพอตอนที่นั่นมันตั้งลมอัตโนมัติ แล้วก็ตาย คือเรื่องฝึกใต้น้ำเราฝึกมาตั้งแต่ตอนก่อนมาเป็นฆราวาสตั้งแต่เป็นเณร ตั้งแต่เป็นเณรแล้วก็มาเป็นฆราวาสใต้น้ำเนี่ยฝึกมาก่อนตั้งแต่เป็นเณรแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมาหยุดตรงที่เราเคยฝึกกันโยมเพราะนั้นเวลาเราตายเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าเราตายหรือไม่ตาย การตายคือการตื่นขึ้นแล้วไปอยู่อีกที่หนึ่งซึ่งคนเราไม่รู้จัก สภาพแค่นั้นเองแต่เราตั้งลมเนี่ยคือตายคือไม่หายใจไม่หายใจนานๆนานหน่อยอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะตั้งลมเพราะเราฝึกไง ก็ตั้งลมเนี่ย มันก็อยู่กันเฉยๆแล้วก็กลับมาที่นี่เพราะท่านเจ้าอาวาสท่านสิ้นไงแล้วคุณกิติท่านสิ้นก็มาอีกข้ามมาอีกวันหนึ่งมันก็ไม่มีความรู้สึกอะไรก็มีแต่ เช้าขึ้นกับปวดท้องนึกว่าเข้าห้องน้ำธรรมดาปรากฏออกมาเป็นน้ำกรด ส้วมก็เลยสะอาดไปโดยปริยายล้างส้วมไปเรื่อยๆเป็นไอ้นั่นอะอายุอะไรอเมริกัน เออ standard เลยขาววับเลยธรรมดาส้วมวัดมันจะเหลืองๆนะโอ้สะอาดแต่ต้องหลบอะควันมันขึ้นอะ ไอ้ไอ้มันกรดมันกัดควัน แล้วถามว่าด้วยเหตุผลเรียลิตี้เนี่ยนะ ว่ามันไปอยู่ตรงไหน เออ แล้วปากเราเยื่อในปากเราไม่มีตรงไหนเลยที่บอบช้ำ และยังแถมช่วยให้ฟันผุหายทุกวันนี้งอกมาใหม่ตรงกรามที่เป็นแมงอะนะ นี่มันเป็นไปได้ยังไงแต่ไม่แนะนำให้ไปใช้น้ำกรดไปหยอดไอ้แมงนะ นี่ไงคุณโยม แล้วไม่ให้เชื่อเหรอ เพราะฉะนั้นที่เราพุทธังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิก่อนที่ลงน้ำอ่ะที่เราฝึกในน้ำอ่ะก็ตรงนี้ อารมณ์ตรงนั้นมันจะมา คุณไม่จำเป็นจะเชื่อว่าปืนที่มีลูกกระสุนจุดสามแปดหรือสิบเอ็ดจ่อหัวอย่างระยะใกล้ไม่มีพลาดแล้วเหนี่ยวไกลคุณจะไม่ตายคุณไม่ต้องเชื่อ โป้กระจายแน่นอน จริงไม่จริงเพราะฉะนั้นบางอย่างไม่จำเป็นต้องเชื่อ ไม่จำเป็น คุณเกิดผลปั๊บคุณศรัทธาเลยแล้วใครมาห้ามไม่ให้เชื่อยังไงคุณก็ไม่ถอนนี่ไงที่เรามาฝึกกันก็เพื่อให้คุณทั้งหลายเนี่ย มาช่วยกันพิสูจน์ความมีอยู่แห่งพุทธานุภาพถามว่าขณะนี้โทรทัศน์ส่งสัญญาณหรือเปล่า ไม่รู้จะกี่แสนพันช่องไม่เชื่อลองเอาไอ้โทรศัพท์ที่มันรับได้แต่ตัวนี้อาจไม่ติดเพราะว่า คลื่นไม่มีตรงไหนมีคลื่นมันก็ติด ทำไมถึงติดเพราะคลื่นมันส่งอยู่เฉพาะผู้รับได้ ถูกไม่ถูกแต่คลื่นของคุณว่าเครื่องของคุณรับได้แต่คุณลืมอะไรลืมเสียบแบตลืมชาร์จแบต ทุกเครื่องเสียบได้อยู่แล้วทุกเครื่องรับได้อยู่แล้วคือทุกคนทำได้ทั้งนั้น จึงต้องทำสมาธิอยู่บ่อยๆแบตไม่ชาร์จวันนี้ปีหน้ามีไหมทิ้งไว้เฉยๆก็หมดสมาธิจึงเสื่อมได้แต่มันเป็นทางที่ไปสู่การบรรลุที่อื่นเขาไม่สอนเพราะอะไร เขาไม่ได้เจอไงต้องไปกินน้ำกรดก่อน มันก็เลยไม่กล้าจะสอนหรือไง